ก็เราต้องเอาความจริงมาพูดกัน ใช่ไหม เวลาประชุมต่อหน้าผู้ว่าคนโน้นรับปากไม่รับปากรับปากที่หมายไปปวงหมดรับปากเออนี่ไม่ฝากนิดนึง คือก่อนก่อนจัดงานเนี่ย เรามีกำลังที่ตั้งด่านที่จะให้บ้านเมืองเกิดความปลอดภัยสูงสุด ผมก็เลยขอสนับสนุนข้าวห่อจากมูลนิธิหน่อยแล้วกันนะวันละประมาณสี่สิบห้าห่อ
ได้ครับ
ห้าวันเอง
ได้ครับ
นะเดี๋ยวถ้อยทำไม่ว่าคุณจะงานที่ไหนแต่ระเบิดหนึ่งลูกในหาดใหญ่ก็จบละ ใช่ไหมครับเดี๋ยวนั่นแหละ ตัวใครตัวมันนะครับ
แยกแยกนะ
ขอร่วมแยกที่ที่
ที่ที่
ที่เทตึงหนึ่งจุดแล้วที่ร่มหนึ่งจุด รวมไม่ได้เดี๋ยวตีกันตาย เดี๋ยวละสิบคนแล้วพี่จัดแล้วกันว่าตั้งแต่ กี่โมงเย็นสี่โมงแต่สามารถไปรับข้าวห่อที่กอร่วมได้เลย นะ ประมาณ ร้อยห่อได้มั้ย ห้าสิบห้าสิบ
ได้นานยังหลายวันยัง
ผมว่าวันเสาร์ใช่ไหม
ผมจะเปลี่ยนข้อเท้า